สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมาถึงที่บ้านยายจลากับน้องตั้งนะครับคู่รักต่างวัยแห่งบ้านดงสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้ ทั้งคู่ <laughs> ไม่อยู่ นะครับไม่รู้ว่าไปไหนนะนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะมาให้เรา ถ่ายช่วงใกล้จะกลับก็ได้มั้งนะครับรอก่อนนะครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็อยู่หลังบ้านกับน้องหมานะครับนี่เจ้ากูด กูด นี่กูทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว ตัวอื่นไม่รู้ชื่ออะไรนะ มาแต่ว่าวันนี้พวกเจ้ารอดแล้วแหละ เพราะว่าแมงกะบี้ซื้อข้าวมาจากร้าน ร้านค้าข้างในนะแล้วก็ซื้อไข่มานะครับ ซื้อไข่มาสองลูกนะครับจะขยำให้กินนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวแมงกะบี้จะ ขยำก่อนนะ เอฟ ซี นะนะครับ อืมผมไม่มีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปเอาอะไรมาตั้งกล้องก่อนนะทุกคนนะ นะครับพอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ น่าจะเอาถัง มาวางเนาะนะครับ ไม่เป็นไรครับก็คุณรักต่างวัยไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ แมงกะบี้ก็เอาข้าวให้น้องหมาแล้วก็รดน้ำผัก ก็กลับ นะครับก็ไม่เป็นไร นะฮะ ถ้าอยู่เราก็ขอเขาถ่ายนะฮะถ้าเขาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนะ มันไม่มีอะไรวางที่แบบให้ถ่ายได้เลยนะทุกคนนะ อ่ะผมเจอละได้ถัง <laughs> สิ เอาถังนี่มา สงสัยว่าหลังต้องเอาขาตั้งกล้องมาแล้วแหละ นะครับ ถ้าได้ขาตั้งกล้องมันก็จะมีที่ถ่ายนะ นะครับ มีอะไรไหม ก็ ยกไปเพื่อเอาไว้วางกล้องเนาะ เมื่อเช้าก็ได้ไปถ่ายแม่บัวเนาะทุกคน ตอนเย็นมาก็นี่เลย มาบ้านยายจลานะครับ กูดนั่งรอนู่นเลยนะฮะ อืมใจเย็นได้กินแน่นอน แต่ตอนนี้ต้องขยำก่อนนะใจเย็น นะครับ ใจเย็น เออ ต้องขยำก่อน เข้าใจ อืม อ่ะโอเคครับต้องขยำข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าขยำข้างล่างมันจะแย่งกัน ใจเย็นนะครับใจเย็นทุกคนทุกตัว เดี๋ยวให้เท่ากันนะมีตัวสามตัว รอแป๊บนึงแกะยางก่อน อันนี้ซื้อมากี่บาทเนี่ยเดี๋ยวถุงข้าวถุงละสิบบาทไข่ ฟองละห้าบาทก็เป็นสี่สิบบาทนะมื้อนี้สี่สิบบาทกินได้สามตัวนะ มันมารอสามตัวนะทุกคนนะ เออให้ให้เป็นถุงดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นข้าวผัดนะครับ หาซื้อข้าวเปล่าเขาไม่มีขายนะเขาขายแบบเป็นถุงเลยนะ ไข่ซื้อมาแค่สองเองไม่เป็นไรแบ่งๆกัน ไปถึงใจเย็น พวกเจ้าใจเย็น ต้องรอก่อนนะรอก่อน เอออดใจไว้ก่อนอดใจไว้ก่อน ยัง ยังอยู่เฉย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกินเราให้กินอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวต้องแกะเปลือกไข่ก่อนนะ เอฟ ซี มันแข็ง ให้กินทั้งเปลือกไข่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวถ้าผมซื้อหม้อหุงข้าวนะผมก็จะหุงข้าวเองนะ เอฟ ซี ตอนนี้คือยังไม่ซื้อ นะครับเพราะว่าเงินไม่พอนะครับเก็บเอาไว้ซื้อกินก่อน เดี๋ยวรอวันที่เงินออกก็ซื้อทีเดียวนะ นะครับ ถ้าซื้อหม้อหุงข้าวผมก็จะไม่มีเงินซื้อ กับข้าวเลยนะเงินเติมน้ำมันเลยนะครับ ก็ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวให้อาหารน้องหมาก่อนแล้วก็รดน้ำผัก รดน้ำผักเสร็จแล้วก็ถ้ายังไม่เจอคู่รักก็กลับนะครับ เดี๋ยวค่อยกิน ใจเย็นไม่ได้ อุ้ย <laughs> ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เดี๋ยวได้กินแน่นอน คือตอนนี้เราอยากจะแบ่งให้มันเท่าๆกันนะทุกคนไม่รู้มันเท่ากันยังไงอะนะ โอเคเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นิดละหน่อยนะ นะครับ ขยำขยำ เอาถุงนี่แหละขยำนะ เอฟ ซี เออ ขยำขยำแล้วก็ฉีกถุงนะ เอฟ ซี นะก็มันมีสามตัวพอดีจริงๆมันมีเยอะ แต่ว่ามันตามมาแค่สามก็ พวกเจ้าตามมาก็ถือว่าพวกเจ้านะรอดแล้วนะ อ่าพวกถือว่าพวกเจ้ารอด ก็ทุกครั้งถ้าแมงกะบี้มาแมงกะบี้ก็จะเอาข้าวมาให้น้องหมาด้วยนะสงสารมัน นะครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็น ใจเย็นเด้อ เดี๋ยวเจ้าก็ได้กิน ดีใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวได้กินอืมไม่ได้อย่าพึ่งสิ เอออดใจไว้หน่อย เดี๋ยวได้กินแน่นอน <laughs> ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วสามถุง นะครับ พวกเจ้าต้องประจำที่กันนะ โดดโยงโยงอะไร เอฟ ซี นะครับ ใจเย็น ฉีกให้ทีละตัว อืมอย่ากัดกัน แบ่งกันกิน ก็มีให้ได้เท่านี้นะ เพราะว่า แมงกะบี้เองก็เงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเงินมีเยอะพอเยอะนะ ก็จะหุงข้าวมานะครับ ไม่เป็นไร มันหมดแล้วนะครับ กินแค่พออยู่รอดนะ แย่งกันสิ เออ แย่งกันทำไม เหลือแต่ผักแล้ว นะ เหลือแต่ผักแล้ว อืม นะครับทุกคน ก็มันมันกินเร็วมากนะ ผมรู้แหละว่ามันหิว นะครับ ขนาดคนเราน่ะนะครับ ไม่ได้กินอะไรมานานๆยังหิวเลย นะครับ อ่ะก็ถือว่าพวกเจ้านะ เราก็ทำทานให้ นะ เพราะว่าพวกเจ้าเป็นสัตว์ พวกเจ้าก็ไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารเองได้ เพราะพวกเจ้าเป็นสัตว์นะครับ อืม อร่อยไหมหืม อร่อยไหมครับ อร่อยนะ อืม นี่ครับ จริงๆมีหลายตัวนะ ก็เป็นหมาข้างๆบ้านหลาย เอฟ ซี นะฮะ แต่สามตัวนี้มันตามผมมา ผมก็เลยให้สามตัวนี้ มันสามถุงพอดีนะ นะครับ อืม เดี๋ยวถ้าผมมีงบประมาณหน่อยนะ ก็ผมจะนับตัวเลยมันมีกี่ตัว สมมุติมีหกตัวก็จะเอามาหกถุงนะ มันถุงละสิบบาทเอง เอฟ ซี ข้าวที่ผมซื้อมามันถุงละสิบบาทนะครับ เป็นข้าวผัด แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ขยำไข่ไปสองลูก นะครับ ลูกนี้ซื้อมาสามลูกก็เดียวนะฮะ แต่ก็โอเคนะ ก็มื้อนี้ก็สี่สิบบาท กินได้ต้องสามตัวเนี่ย นะครับ อืม อิ่มแล้วนะพวกเจ้า อืม อืม ก็เราทำบุญกับสัตว์นะครับ เอฟ ซี นะ ก็จะดีนะ แมงกะบี้เนี่ย คืออย่างที่ว่านะ ผมทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะ ก็ถ้าผมมีโอกาสทำบุญ ผมก็จะ ให้อาหารหมาอาหารแมว หรือว่านกหรืออะไรต่างๆ ที่เราสามารถช่วยได้นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคละ อืม โอเคแล้วนะกูดเนาะ อืม เรียบร้อยนะครับ ก็ ต่อไปแมงกะบี้จะรดน้ำผักนะครับ ก่อนที่มันจะมืดก่อนนะทุกคนนะ ครับ ก็แมงกะบี้ก็เอาข้าวให้น้องหมาได้กินเรียบร้อยแล้วนะครับ สามตัว นะครับผม ข้าวซื้อมาสามถุงพอดีเลยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ